ครับเพื่อนๆชาวรถเกี่ยว วันนี้พามาชม วิธีการการอัด แก้ม ล้อนำบูท สิบสอง เอช พี รุ่น ยี่สิบ นิ้วครับ ดูวิธีการการประกอบใส่แก้มนะครับ อันนี้คือฝีมือช่างประกอบ ช่างคุณภาพนะครับ ตัวนี้มือหนึ่งของวาเมง ของ ดับเบิลยู เอ็ม กระทิงนะครับ ดูเทคนิคครับ ดูเทคนิคความแม่นยำนะครับ อย่าให้เลยนะไอ้หนู อ่ะ สลักมาสลักมาลองดู รั่วไหมลูกนี้ ไม่รั่วนะครับ ช่างการันตีว่าไม่รั่วนะครับลูก ลูกนี้ไม่รั่วนะครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามีการ test นะครับ ลงไป test ในน้ำนะครับ ว่ามีลมรั่วลมออกหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำมัน ครับ ช่างการันตีว่าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปต่อไป การเทส